อุ้ยของใหญ่โอ้โห มาแล้วครับผมบักยักษ์ครับพี่น้อง เบิ่งครับผม จมเข้าไปอยู่ในน้ำเลยนี่ อยู่บ่ จมคักปานนี้ บักใหญ่ตัวครับผม บักใหญ่ตัวจมครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง นี่ก็คือเก่าแหละครับผม หาไส้เบ็ดปลาไหลครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่มีหูดอก แม่ผมว่าสางนี่เห็นหูตอนหนาแล้ง สางหกหก เดี๋ยวใส่เลยครับผม น้ำแห้งเม็ดครับหนาแล้ง บ่มีปลาดอกพี่น้อง มีก็แต่ ปลาไหลแหละครับ มันมีแต่หญ้า ใส่เบ็ดปลาไหล หรือสางเก่าๆ ล่าปลาไหลอย่างเดียวช่วงนี้ คืออยู่ดิ แม่ผมว่าเห็นหู้สองหู้เนี่ย ว่างแรงๆ สานี่ก็เฮียนติดกันครับ มันญาติญาติกันละพี่น้อง ช่วงนี้กำลังมันเลย ใส่เบ็ดปลาไหล เห็นหูเขาใส่หมวกก็ได้ อึอึอึโอ้ย ขอใส่ก่อนหมดแดง มันมีหนูพร้อมหมดทีนี้ หนูอยู่ในนี่ เละตุ้มเป๊ะ หกลายก็ได้ จุ๊บ อันนี้พอ สิบกว่าหลังละ โอ้คือเก่าแต่หลังนี่ จะหลุด เยื่อกเหลียครับผม ช่วงนี้สิหาไฟน้ำ สางก็ที่ละ พี่น้องครับ อู้ พอแล้ว นี่ เบ็ดเท่าเต็มดีเลย เดี๋ยวจะมาลุ้นกันมื้อเสาร์ ปลาไหลมีแท้เพราะว่า เห็นหูมันตอนมันแรงครับตอนนี้มันเริ่มมีน้ำถึงเฮาสิหาหูบ่พอแต่กะ จังใดปลาไหลก็ต้องมีครับปลาแนวอื่นบ่มีดอก น้ำมันแห้งเบิดเลย เดี๋ยวมื้อเช้าเจอกันพี่น้องมาลุ้นน้ำกัน ไป สวัสดีตอนเช้าๆครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันมึง เป็นจังได มีอะไรไหมเอ่ย เบ็ดเรา ใส่ไว้ สระนี่ โอ้โห หลังแรกก็ดึงเลยครับ หลังแรกก็จมเลย ตามไป เรียบร้อยครับผม ตัวแรกมาแล้ว นี่ ขอถุงมือ ปลาไหลตัวเล็กๆ พี่น้อง ตัวน้อยแก หลังแรกก็มาเลย หนึ่งแต้มครับผม <laughs> หลังที่สองติดกัน จมครับ จมอีกครับ โอ้ยหลังนั้นมันจมครับพี่น้อง คุณนะ อยู่บ่ อยู่อีกแล้ว อ่าปลาไหลตัวบ่ใหญ่ครับผม เบิ่งพี่น้อง มีแต่ลั่นมาใส่อยู่แบบนี้ ตัวน้อย รุ่นเดียวกันเลยครับ กินย่างเด็ก ถือคู่หลัง หลังนี้ก็ถืออีกแล้วครับผม ตัวใหญ่ไปใส่เมิด เอ้ยบ่อยู่ ทางนี้บ่อยู่ครับ ไม่เป็นไร อู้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  โอ้ยถืออีกแล้วครับผม นี่จะปลาไหลหน่อย ตัวที่สามครับ ไอ้ยะ ปลาไหลหน่อยจังเลยมาหลายแต่ เอาล้านมาใส่ก็จะถือดี ตายเหมือนพี่น้องแบบนี้ หญ้ามันหกโพด มันได้ตาย เฮ้ยเสียงเกือบบุด เบิ่งไปจนเบิดเลย เบ็ดบัวลายหรอก ต่อไปดึงนะครับ เอาดึงครับพี่น้อง โอ้ปลาไหลหน่อยอีกแล้ววะนี่ อุ้ยของใหญ่โอ้โห มาแล้วครับผมบักยักษ์ครับพี่น้อง เบิ่งครับผม โอ้เสียดายตายครับ นี่ละ มาแล้ว มาแล้วครับผมบักไง เฮ็ดกล่องดีๆกัน เบิ่งครับพี่น้อง เออตัวใหญ่ตัวอ้วนแฮงเบิ่ง ติดบดึงบ่จมคักซ้ำไหม ว่ามันปลาไหลหน่อย พาดรุ่นนี้ไหม แต่มันบ่ตายงามคักเลยนี่ <laughs> แต้มที่สี่ครับ เอเล่ เอเล่พี่น้อง เอาอีกแล้วหลังนี้ จมอีกแล้ว อยู่วะ อยู่ ตัวน้อยครับ ปลาไหลหลายแท้ นี่ครับผม สวย โอ้ย ตาย มันมีหูให้ใส่เด้ยังได้ต้องตาย อึ๊บหลังนี้เอาป่ะนี่ บ่ถือดอกคือ โอ้ยเบ็ดงงเลยดึงแห้งขวด ไปซ่อม ลุยต่อครับ มีหลังนี้ไหม จมครับแต่พี่น้อง มึงครับผม จมเข้าไปอยู่ในน้ำเลยนี่ ดูบ่ จมคักปานนี้ บักใหญ่ตัวครับผม บักใหญ่ตัวจมคักปานเนี่ย โอ้โห นี่ แต้มที่เท่าไหร่เอ่ย โอ้โห เอาไหม เจ้าน้ำแต่พี่น้อง อู้ ต้องตายสินะมันคืออยู่ <laughs> อู้หนักอีกตึงครับพี่น้องครับ ผัดเผ็ดอีกแล้ว โอ้โห บักใหญ่สอง ที่เด็ดวะ เอาอีกแล้วครับหลังนี้ เอาอีกแล้ว โอ้โหสวย สวยครับผม ตัวที่เท่าไหร่ จำไม่ได้ หกคือเจ็ด แต่สวยครับผม สวยเลย มันน้อย โอ้โหเอาบางร้านมาใส่ก็ดีจังพี่น้อง ผมหมูบ่มี หาแนวมาใส่อยู่ดอกเอาเอาตัวเป็น หลังสุดท้ายบ่มีแล้วครับ เหมือนแล้ว <laughs> เอเล่ อาญะ บอกเลยว่าอาญะ อาญะครับผมพี่น้อง โอ้โห จังครับ มาสรุปผลงานเลยพี่น้องครับ บักใหญ่ บักใหญ่ยักษ์ ตัวนี้ตัวร้องครับ ตัวร้องมา บักใหญ่แก่ได้ตัวนี้ ปลดได้อยู่ โอ้ปลดบ่ได้ มือนี้หมองว่างพี่น้องว่างไว้ที่ละ โอ้ยอะไรกันครับนี่ พี่น้องเบิ่งเอา น้อยๆคอรอแค่แรกอะ เอาเหมือดด้วยครับนี่น่าจะเป็นลูกมันครับ สองสี่หก เจ็ดแต้มครับผมพี่น้อง อาญะบัวเจ้า จังบัวบาทนี่ อย่าล่อ อย่าล่อเล่นกับผู้ชายคนนี้ครับ เบิ่งในแบ่งอือ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ว่าแล้วตัว ไปหาใส่น้ำสางดีกว่าพี่น้องเขา สั่งญาติพี่น้องเจ้าของกันละ เดี๋ยว คลิปหน้าเจอกัน อาจจะไปเอาเผิงก่อน อึ๊บอู้ โอ้ย แห้งแล้งคักพี่น้องเมืองรถ เขากับบ่งามหรอกครับผมแถวนี้ แถวนี้เป็นทางโคก มีแต่หญ้า น้ำบ่มี น้ำในสางกันนิดเดียว ไปขอบคุณหลายๆครับผม คุ้มค่ามื้อนี้เจ็ดแต้ม เบ็ดน่าจะประมาณสิบสามสิบสี่หลังครับ อีกแบบเครื่องต่อเครื่องเลยปลาไหล จังครับพี่น้อง เดี๋ยวไม่คลิปต่อไปครับผม